วันนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนที่เมื่อวานนี้มีการแถลงข่าว และถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในช่วงเช้านี้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนะครับหลังจากที่มีเม็ดเงินในเรื่องของการลงทุนมากถึงกว่า 120,000 ล้านบาทที่เป็นเมกะโปรเจกต์ของทางเอกชนเองนำมาซึ่งหลายอย่างนะครับที่หลายคนมองว่าเอ๊ะนี่น่าจะเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่เป็นการลงทุนครอบคลุมทั้งหมดในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครบางส่วนโดยเฉพาะพื้นที่บริเวณหัวมุมถนนช่วงถนนพระราม 4 หรือเปล่าอันนี้หลายคนก็ติดตามแต่ว่าพาผู้ชมไปดูก่อนนะครับว่าบิ๊กโครงการอสังหาริมทรัพย์ในช่วงที่ผ่านมาหลายคนน่าจะรู้จักโครงการแรกอย่างที่คุณผู้ชมเคยเห็นก่อนหน้านี้มีการเปิดตัวขนาดใหญ่กับโครงการมหานคร
ค่ะ
อันนี้ถือว่าตามชื่อคือเป็นตึกละฟ้าเลยนะ
โอ้
เฉพาะโครงการนี้โครงการเดียวที่สร้างตึกเนี่ยมูลค่า 22,000 ล้านบาทขยับมาครับกำลังจะทุบสถิติมหานครถ้าหากว่าสร้างแล้วเสร็จนะครับคือไอคอนสยามทั้งโครงการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นส่วนของศูนย์การค้าหรือแม้แต่โรงแรมมูลค่ารวมทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
50,000 ล้านบาท
ไอคอนสยามนี่รู้สึกว่าจะอยู่แถบริมแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้ๆกับเอเชียทีค
ถูกต้องครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญอีกหนึ่งพื้นที่ที่เป็นยุทธศาสตร์สำหรับการทำในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับถัดมาเดอะแกรนด์พระราม
ค่ะ
9 โครงการขนาดใหญ่ที่ตอนนี้จะเห็นไม่ว่าจะเป็นตึกออฟฟิศสำนักงานสร้างไปแล้ว
ค่ะ
เหลืออีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเรื่องของตึกซูเปอร์ทาวเวอร์
โอ้โห
ที่เขาบอกว่าจะเป็นตึกที่สูงที่สุดในอาเซียนนะครับแล้วก็ติดอันดับต้นๆที่เป็นตึกที่สูงที่สุดของระดับโลกถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอันดับ
ค่ะ
7
ที่คุณก๊อฟไล่มานี่คือเห็นความเติบโตความอลังการของการลงทุนอย่างต่อเนื่อง
ถูกต้องของอสังหาทั้งหมดนะครับเพราะว่าโครงการเดอะแกรนด์พระราม
ค่ะ
9 ลงทุน 60,000 ล้านบาทแล้วก็เฉพาะตัวตึกเนี่ย
พอไหมคะ ค่ะ
18,000 ล้านบาทตึกที่สูงที่สุดนะ
โอ้โห นี่ว่าอลังการแล้ว
นี่ว่าอลังการแล้วแต่ยังไม่หมดเพราะอย่างที่บอกไป
ค่ะ
The One Bangkok ครับโครงการขนาดใหญ่ที่จะรวมพื้นที่บริเวณย่านหัวมุมถนนพระราม 4 จุดเดิมที่หลายคนรู้จักเนี่ยตรงเนี้ย 120,000 ล้านบาท
โอ้โหพื้นที่เป็นยังไงคะคุณก๊อฟ
พื้นที่ 104 ไร่ด้วยกันนะครับสำหรับโครงการ One Bangkok ถามว่า One Bangkok โครงการ 104 ไร่มันจะมีอะไรบ้างล่ะ
ค่ะ
104 ไร่นะครับจะประกอบไปด้วยสำนักงานเกรด A
โอ้โห
โรงแรมหรู 5 โรงแรมนะครับอยู่ในพื้นที่เดียวกัน 104 ไร่
ค่ะ
และก็รวมไปถึงที่พักอาศัยระดับ Ultra Luxury Luxury ธรรมดาอย่างเดียวไม่พอนะครับเดี๋ยวนี้ต้อง Ultra Luxury แล้ว
ต้องอัลตร้าอลังการ
ถูกต้องก็จะมี
ค่ะ
Ultra Luxury นะครับ3อาคารด้วยกันร้านค้าปลีกและก็พื้นที่ทำกิจกรรมขนาด 10,000 ตารางเมตรนะครับจะอยู่ใจกลางทั้งหมดเลยนะครับของ One Bangkok สามารถใช้จัดทำกิจกรรมศิลปะได้วัฒนธรรมได้ต่างๆรวมไปถึงการจัดงานนานาชาติพื้นที่ขนาด104ไร่ถ้าจัดงานไม่ได้นี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับเขาคาดเอาไว้ว่าน่าจะมีผู้คนมาใช้พื้นที่เนี่ยหรือคนที่เข้ามาอยู่อาศัยเนี่ยมากถึงกว่า
ค่ะ
60,000 คน
โอ้โห
จุดนี้จุดเดียวนะ
เรียกได้ว่าดึงนักท่องเที่ยวดึงนักลงทุนมาได้เต็มที่
60,000 คน ใช่เขาก็เชื่อว่าจุดนี้จะเป็นจุดพลิกฟื้นนะครับทางฝั่งของคุณเจริญสิริวัฒนภักดีก็บอกนะครับว่าจุดนี้แหละจะกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศไทยแล้วก็ทางประธานเจ้าหน้าที่บริหาร FCL คุณปนสิริวัฒนภักดีก็บอกนะครับว่า One Bangkok นะครับถือว่าเป็นโครงการที่จะเป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างทุนกับบริษัท TCC Asset นะครับถือว่าเป็นโครงการอสังหาระดับนานาชาติของทาง FCL ซึ่งก็ถือว่าเป็นการวางผังเมืองอันดับแรกเน้นความหลากหลายของการใช้ประโยชน์และก็สถาปัตยกรรมควบคู่ไปกับความยั่งยืน ฉะนั้น ก็จะเห็นนะครับว่าโครงการนี้ถือเป็นโครงการใหญ่ตั้งอยู่บริเวณหัวมุมถนนนะครับวิทยุตัดกับถนนพระราม 4 ติดกับสวนลุมพินีนะครับซึ่งก็จะเป็นการเชื่อมต่อโดยตรงกับระบบขนส่งมวลชนทั้งหมดครับ
ก็ต้องเรียนถึงโครงสร้างการพัฒนาเนี่ยเริ่มต้นจากการออกแบบที่เห็นคุณค่าของ location แล้วก็การพัฒนาที่จะทำให้คนเมืองสามารถ เข้าใช้เข้าถึง แล้วก็มองการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็เป็นโครงการผสมผสานที่ครบสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เราคิดนะครับ แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นโครงการที่ได้รับความตอบรับทั้งในประเทศ
ฉะนั้นคุณทอยไม่ต้องห่วงนะครับหรือหลายๆคนที่จะผ่านบริเวณจุดนั้นถามว่าจะเห็นโครงการนี้หรือเปล่าโอ้โหมันต้อง
ค่ะ
120,000 ล้านบาทมันจะนานเกินไปไหม
ค่ะ
2564 ประมาณ 3 ปีจากนี้ครับจะเห็นตัวโครงการบางส่วนขึ้นมาให้เห็น
ค่ะ
และ 2568 จะเห็นทั้งหมดตามภาพที่เห็น
โอ้โห รอชมติดตามชมกันต่อนะคะ
ถูกต้องครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่นะครับที่ใช้เม็ดเงินลงทุนมากถึงกว่า 120,000 ล้านบาทของทางกลุ่มคุณเจริญ